สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้พามาดู รถเกี่ยวนะครับ น่าจะเป็นเกษตรพัฒนานะครับ เกษตรพัฒนาตัวเก่า โอ้หน้ากว้างมากเลยครับที่นั่ง นอนได้เลย <laughs> โอ้ ไม่ขี้ริ้วนะครับไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่เลยครับไปดีเลยข้าวล้ม เสียงเครื่องนี่พื้นๆเลยครับ วางออกเสมอ โอ้เก่าแต่อ่าเก่าแต่ภายนอกนะครับ โอ้ทุ่งนี้ก็ น่าจะมีถึงสองร้อยไร่นะครับ อู้ยาวติดถนน น่าจะเกี่ยวคันเดียวเลย น่าจะเป็นเกษตรพัฒนานะครับไม่ทรงแล้วก็หน้านะครับ ไม่ไม่มีป้ายบอกนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามคนขับดู ข้าวโตนะครับ โอ้เสียงเครื่องเสียงเครื่องเนียนๆนะครับ ไม่มีโหลดเลย แล้วไปด้วยแล้วไปดีด้วยดิ โอ้ โอ้เทข้าวก่อนอ๋อไม่เทนะครับ ยาวไปเลย ข้างหน้าน่ะเป็นเกษตรพัฒนานะครับท้ายนี่ไม่รู้ว่าท้ายท้ายน่าจะแปลงครับ เกษตรพัฒนาตูดไม่น่าจะแหลมขนาดนี้ เดี๋ยวผมขึ้นไปถามคนขับดีกว่า โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้เลย ก็ซ้ายเวียนซ้ายยาวเลยนะครับไม่มีเวียนขวานะครับ โอ้สวนข้าวนี่ไปดีนะครับ เครื่องไม่มีโหลดเลยครับ นาก็ค่อนข้างเล็กนะครับ อันหนึ่งก็ประมาณงานหนึ่งครับอันนี้ แล้วข้าวดีด้วย ดีนะคะนาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับพื้นยังนิ่มอยู่ โอ้เวียนขวาก็ได้นะครับเวียนซ้ายก็ได้ ฟังเสียงเครื่องดีครับเนียนหูเลย ของนาก็ขุดคะนารอเลย นาเล็กก็ขุดคะนาเยอะหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับ โอ้อันนี้อันนี้อันเดียวเลยยาวครับ เออถ้าเจอขนาดนี้ก็ค่อยยังชั่วนะ เล็กยาวนะครับ อันนี้ประมาณไร่นึง ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ยาวยาว โอ้ข้าวดีเลยครับ ก็เกษตรพัฒนาก็ต้นตำรับแล้วนะครับ อ่า รุ่นแรกๆในเครื่องอยู่ข้างบนนะครับเกษตรพัฒนา ผมคงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าพื้นที่มันน้อยเนาะพื้นที่จำกัด โอ้อยู่ที่การซ่อมบำรุงรักษาจริงๆนะครับรถนี่ เก่าขนาดนี้ยังไปดีเลยครับข้าวล้มข้าวล้มและข้าวดีด้วย ก็สายพานตู้ขาดสายพานปั๊มขาดง่ายครับเปลี่ยนง่ายหมดเลย อยู่ข้างนอกครับอยู่อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็เป็นสไตล์ของเกษตรพัฒนานะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับอยู่ข้างนอกหมดเลยสายพาน อ้าวอันนี้เวียนขวาซะงั้น เออได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ โอ้ถ้าเวียนขวาเนี่ยฟาง ล่อต่อไปเนี่ยอาจจะมีซังหัวจรวดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฟางนี่ ปลิวมาทับข้าวนะครับ เพราะว่าปล่องฟางนี่มันอยู่ซ้ายมือนะครับ ครับเปลี่ยนเป็นเวียนซ้ายแล้วนะครับ ถ้าเวียนขวานี่มันทับข้าวนะเกี่ยวรอบต่อไปลำบาก ก็สลับฟันปลานะครับ เอาฟางหนีครับ เพราะว่าลมมันพัดฟางเข้าๆนะครับต้องสลับฟันปลานะครับเอาฟางหนีข้าวนะครับ โอ้น่าจะไปถ่ายข้าวก่อนนะ ก็เต็มอุ้มแล้วนะครับ ไม่เต็มดีเท่าไหร่นะครับก็ไปถ่ายก่อนนาเล็กนะครับ ก็รถข้าวอยู่ใกล้ๆเนาะ ก็มีโอกาสก็ถ่ายได้เลยครับ ไม่ต้องเอาจนเต็มอุ้มนะ รถไม่ช้ำนะครับ นามันเล็ก ก็ผมไม่ถามเขาแล้วนะครับ เป็นเกษตรครับ พี่ก็บอกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเป็นของเกษตรแล้วครับน่าจะเป็นตู้แล้วก็ข้างหน้าที่นั่งคนขับ เป็นเครื่องเก่านะครับโอ้ตอนแรกเออผมนึกว่าเครื่องใหม่ เป็น อี ซู หก เอช เอช นะครับโอ้แรงยังดีอยู่เลย ช่วงล่างเป็นของเกษตรครับ เป็นเดิมเลย เป็นสิบ เอช พี นะครับ รถอยู่เขาหินซ้อนนะครับ ก็ได้แถวที่ผมทำงานนี่แหละ โอ้ พอเอาได้นะครับ นี่ครับ เกษตรก็ ระบบ ระบบแยกระบบอะไรจะอยู่ข้างซ้ายหมดเลยนะครับ นี่ครับก็เหลือข้างหน้าที่ว่าเป็นของเกษตรนะครับหน้า ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับพี่เขาบอกนะคนขับเขาบอก โอเคครับใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับหลงฟาดเรียบ Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปตามใน TikTok ด้วยนะครับหลงฟาดเรียบ ไปครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเจอรถรุ่นไหนอีกนะครับรถเยอะนะครับช่วงนาปีนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ